ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาสอนทำสีผิวแบบนี้นะ สีผิวสีเหลืองอ่อนนะคะ ซึ่งสีผิวสีเหลืองอ่อนนี่ส่วนใหญ่เขาจะใช้กันเนาะ เราก็จะพาทุกคนมาสอนทำกันนะคะ อย่างแรกเลย ไม่ต้องเข้าไปที่ roblox.com นะ อยู่ไหนเนี่ย ก็ทุกคนเลื่อนเลื่อนนะ ถ้าเลื่อนไม่เจอก็พิมพ์ได้ นี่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 แบบนี้นะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ให้ทุกคนพิมพ์ตามได้เลยนะคะ รูปหน้าปกก็จะเป็นแบบนี้ ก็ให้ทุกคนกดเข้าได้เลยนะคะ นี่กดสีเขียวนะ รอนะคะ ระหว่างนี้รอได้แค่รออย่างเดียว ก็รอไปเรื่อยๆนะครับ รอ รอ รอไปเรื่อยๆ รอไปเรื่อยๆ รอ รอไปเรื่อยๆนะ ก็มันก็จะเป็นแบบหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนดูแถวๆนี้นะ ก็ทุกคนกดไปที่รูปตัวแบบอันเนี้ยเนี่ยที่มีวงกลมอยู่ข้างล่างเนี่ย กดเข้าไป กดสิ ก็จะเป็นแบบ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วมันก็จะขึ้นหน้ารูปเราตรงนี้ แล้วก็ให้เรากดไปตรงที่ร่างกายนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ร่างกาย แล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนไปเรื่อยๆเนาะ เลื่อนลงไปสุดเลย ทุกคนก็จะเจอสีผิวสีเหลืองอ่อนนะครับ ก็ให้ทุกคนกดได้เลยนะ แล้วก็กดคำว่าใช้ แล้วกดคำว่าตกลงนะคะ กดคำว่าตกลงได้เลย แต่พี่นี่ใช้แล้วนะ หลังจากนั้นพอเรากดตกลงเสร็จแล้วเราก็กดออกนะ กดออก ก็รอแป๊บหนึ่งนะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆ แล้วก็ให้เรากดไปที่รูปอวตารตัวเองนะ กดเข้าไปเลย ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าทุกคนแบบกดใช้แล้วใช่ไหม มันจะเป็นแบบท่ายืนแบบ R1 R อะไรไม่รู้อะ R อะไรก็ไม่รู้อะ ก็ให้ทุกคนกดไปที่ปรับแต่งนะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย กดไปที่ศีรษะและร่างกาย ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ก็ให้ทุกคนเลื่อนไปสุดเลยนะคะ เลื่อนสุดเลย แล้วก็กดคำว่าโครงสร้างนะ แล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมาสุดเลย แล้วก็ให้ทุกคนกดเป็น R15 นะ ทุกคนก็จะได้แบบนี้ได้นะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอให้ได้รับอั่งเปาเยอะๆ นะคะ